วันนี้จัดเตรียมสถานที่ พร้อมทดลองเครื่องเสียง ได้นำดนตรี ดนตรีพื้นเมืองดนตรี สล้อซอซึงของ ลุงดม ชัยพรไวยปัญญา มาเล่นให้ได้ฟังกัน จบลงไปแล้วครับ ครับก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกๆคนทุกท่านที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน ตอนนี้งานก็เรียบร้อย รอวันพรุ่งนี้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เวลา เก้าโมง จะมีการ ประกอบพิธี สมโภชองค์พระโพธิสัตว์พระแม่กวนอิมณ พุทธสถานวัดโป่งชัยตำบลมะสาอำเภอเชียงใหม่จังหวัดลำปาง จะได้นำมาประดิษฐานณวัดโป่งชัยให้กับทุกคนทุกท่านได้กราบสักการะในโอกาสต่อๆไปครับ ขออนุโมทนาสาธุ